बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं
ตอนที่ห้า
गच्छामि।
ราชาภิเษกปริวรรต พระโพธิสัตว์ได้รับราชาภิเษกเป็นเอกอัครราชาธิราช เนื้อความย่อ พระเจ้าสุทโธทนะทรงสดับคำทำนายของพราหมณ์แปดคนแล้ว ทรงต้องการเห็นพระราชโอรสครอบครองจักรพรรดิสมบัติ ไม่ทรงปรารถนาให้บรรพชา จึงตรัสถามปัจจัยอันเป็นเหตุให้ออกบวช พวกพราหมณ์ทูลว่าจะออกบวชเพราะเห็นนิมิตสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต นับแต่นั้นพระราชบิดาก็ตรัสให้อารักขา ห้ามคนสี่จำพวกนี้เข้าใกล้พระราชกุมารภายในหนึ่งคาวุต วันนั้นพวกพราหมณ์ยังเห็นอีกว่า พระราชกุมารมีพระรัศมีซ่านออกจากพระกาย จึงถวายพระนามว่าพระอังคีรัตราชกุมาร และประเมินว่าพระกุมารหวังประโยชน์ใดประโยชน์นั้นจักสำเร็จ จึงถวายอีกพระนามว่าพระสิทธัตถราชกุมาร พราหมณ์ผู้เฒ่าเจ็ดคนกลับถึงเรือนแล้ว เรียกบุตรมาสั่งว่าถ้าพระราชกุมารบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอให้เจ้าออกบวช พระโพธิสัตว์ประสูติได้เจ็ดวัน พระราชมารดาก็ทิวงคต แล้วเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรคตในมัชฌิมวัย ซึ่งเป็นวัยที่เหมาะสมของสตรี และเป็นประเพณีของผู้เป็นพระพุทธมารดา พระราชกุมารทรงมีนางนมหกสิบคน และสตรีงามฉลาดรู้การงานเด็กอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคน ถวายการดูแลในทุกเรื่องที่ทรงต้องการ ที่สำคัญคือทรงมีพระมหาประชาบดีโคตมี พระกนิษฐาของพระมารดา เป็นพระมารดาเลี้ยงถวายขีรธารา ครั้งหนึ่งเป็นวันแรกนาขวัญ พระราชาทรงนำพระโอรสไปบริเวณงาน แล้วให้ประทับเล่นอยู่ใต้ต้นหว้าใหญ่กับเหล่านางนมและนางพี่เลี้ยง อีกครู่ใหญ่ นางนมและพระพี่เลี้ยงก็ปลีกออกไปดูงานราชพิธี เจ้าชายน้อยอาศัยช่วงเวลานั้นกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำปฐมฌานให้เกิดขึ้น และเกิดปาฏิหาริย์ เงาต้นหว้าไม่คล้อยไปตามตะวันยามบ่าย เงาต้นไม้ยังทอดอยู่ตรง นางนมและพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็นความอัศจรรย์แล้ว ไปกราบทูลพระราชารีบเสด็จมาทอดพระเนตร และทรงไหว้พระราชบุตรเป็นครั้งที่สอง พระราชบิดาทรงเพียรพยายามใส่ใจดูแล เพื่อให้พระโอรสรักและผูกพันกับโลกียสุขให้มากที่สุด ทรงให้ขุดสระโบกขรณี สร้างปราสาทสามฤดู คัดสรรหาสตรีที่คู่ควร จนถูกตั้งคำถามว่า เจ้าชายผู้หมกมุ่นในโลกีจะรู้ศิลปะอะไร เมื่อไม่รู้ศิลปะจะคู่ควรกับสตรีงามได้อย่างไร เจ้าชายทรงแสดงศิลปะการยิงธนูลักษณะต่างๆให้ชม พวกบิดามารดาจึงยินดียกธิดาให้ พระราชบิดาทรงจัดพิธีราชาภิเษกให้เป็นเอกอัครราชาธิราช มีพระนางพิมพาเป็นพระอัครมเหสีคู่พระทัย เสวยสุขอยู่ในปราสาทสามฤดู พร้อมเหล่าสตรีอีกสี่หมื่น
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।